คุณกำลังอธิษฐานจิตแบบผิดๆอยู่หรือไม่ ถอดรหัสการขอที่นำไปสู่การสำแดงผลจริง คนเราทุกคน ที่ล้วนเติบโตขึ้นมาบนโลกใบนี้ แม้จะมีต่างกันในเรื่องเชื้อชาติ ภาษา หรือความเชื่อทางศาสนาใดๆ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนกับว่าจะฝังรากลึกลงไปในใจของมนุษย์ทุกคน และสิ่งที่ว่านั้นก็คือ ความเชื่อในเรื่องของการขอ เมื่อเราต้องเผชิญกับความทุกข์ ความไม่แน่นอน หรือการมีความหวังในสิ่งใด คนเราก็มักจะหันไปพึ่งพิงสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเรียกว่าพระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา หรือว่าพลังงานใดๆก็ตาม เราต่างถูกสอนให้เชื่อว่า หากเราร้องขอด้วยความตั้งใจ เปี่ยมไปด้วยหัวใจที่ศรัทธา สิ่งนั้นก็ย่อมจะเกิดเป็นจริงได้ ในไม่ช้าก็เร็ว แม้รูปแบบของการขออาจแตกต่างกันไป ในแต่ละวัฒนธรรมและศาสนา บางคนสวดมนต์ ไหว้พระ วิงวอน อธิษฐานในใจ และอาจจะแตกต่างสถานที่กันไป ไม่ว่าจะในวัด ในโบสถ์ ศาลเจ้า หรือแม้แต่ในความเงียบสงบ ในห้องส่วนตัวก็ตาม แต่แก่นกลางของการอธิษฐานนั้น ล้วนคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง และความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต หากแต่ว่าบ่อยครั้งนั้น แม้ว่าเราจะร้องขอด้วยหัวใจทั้งหมดไป สิ่งที่ปรารถนานั้น กลับไม่เคยได้ปรากฏออกมา และนั่นก็คือจุดที่คำถามเริ่มก่อตัว เราเริ่มสงสัยในศรัทธาของตนเอง เริ่มไม่แน่ใจว่าขอผิดวิธีหรือไม่ หรือว่าสิ่งที่เราขอไป อาจไม่ใช่สิ่งที่เราสมควรได้รับ และเมื่อคำตอบนั้นยังไม่มา ความเงียบกลับยิ่งดังกว่าเดิม บางคนเริ่มหมดศรัทธา ไม่ใช่เพราะว่าการอธิษฐานไม่มีพลัง แต่เพราะพวกเขายังไม่เข้าใจว่า การอธิษฐานหรือการร้องขอนั้น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากร้องขอออกไปอย่างไม่ถูกต้อง ก็อาจจะกลายเป็นผลเสียตามมาได้ โดยในคลิปนี้ เราจะพาคุณเข้าสู่การสำรวจแนวคิด เรื่องของการอธิษฐานจิตในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่ในฐานะเพียงการร้องขอแบบพึ่งพา แต่ในฐานะของการสร้างสรรค์โดยตรง และที่สำคัญ เราจะค้นพบหลักการ และแนวทางปฏิบัติที่เป็นวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ ที่จะช่วยให้คุณสามารถปรับจูน พลังภายในของตนเอง ให้สอดคล้องกับกฎของจักรวาล เพื่อนำพาความปรารถนาเหล่านั้น ให้สำแดงผลในชีวิตจริงได้ หากเราลองมองลึกลงไป ในแก่นแท้ของการอธิษฐานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใดก็ตาม หัวใจสำคัญนั้นก็คือความปรารถนา หรือความตั้งใจที่ถูกส่งออกไป แต่คำถามสำคัญที่มักจะเกิดขึ้นตามมาก็คือ แล้วเราจะส่งออกไปอย่างไรให้ถูกต้อง หลักการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังการสำแดงผลลัพธ์ใดๆในจักรวาลนี้ มักถูกกล่าวถึงในรูปแบบของกระบวนการขอ เชื่อ รับ ซึ่งเป็นแก่นของกฎแห่งแรงดึงดูด โดยหลักการนี้ได้ชี้ให้เห็นว่า การจะได้รับในสิ่งใดมานั้น ต้องเริ่มต้นจากการขอ หรือความปรารถนาอย่างชัดเจน จากนั้นก็ต้องเชื่อว่าเราได้รับแล้ว และสุดท้ายคือการรับสิ่งนั้น ในรูปแบบที่มันจะปรากฏออกมา กระบวนการนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีหลายจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดพลั้งไป และทำให้คำอธิษฐานนั้นไม่เป็นจริง โดยมักจะแฝงอยู่ในทั้งสามกระบวนการที่ว่ามา หากแต่ว่าในคลิปนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงกระบวนการแรก นั่นคือในกระบวนการขอ นั่นเพราะการอธิษฐานจิตที่ผิดพลาด ซึ่งไม่ได้หมายถึงการใช้คำพูดที่ผิดพลาด หากแต่หมายถึงการที่จิตของเรา สร้างข้อจำกัด และพลังงานที่ไม่สอดคล้อง กับสิ่งที่เรานั้นปรารถนา ก็จะไปหักล้างกับพลังงานของการร้องขอ และสิ่งที่จักรวาลสะท้อนกลับมา ก็คือผลลัพธ์จากการร้องขอที่ผิดพลาดนั้น กฎแห่งแรงดึงดูดนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดที่จับต้องไม่ได้ แต่เป็นหลักการสากลจักรวาล ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาในทุกมิติ โดยมันตอบสนองต่อความถี่ของความคิด และความรู้สึกที่เราส่งออกไป เหมือนกับสถานีวิทยุที่ส่งสัญญาณออกไป และรับสัญญาณที่มีคลื่นความถี่เดียวกันกลับเข้ามา สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึก คือคลื่นความถี่ ที่เรากำลังส่งออกไปอยู่ตลอดเวลา และจะดึงดูดสถานการณ์ ผู้คน และประสบการณ์ที่มีคลื่นความถี่เดียวกันนั้นกลับมา เข้าสู่ในชีวิตของเรา แล้วการอธิษฐานผิด ในบริบทนี้คืออะไร มันคือการที่เราส่งคลื่นความถี่ ที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาออกไป ซึ่งทำให้เกิดการต้านทานพลังงานขึ้นมา ภายในตัวของเรา เปรียบเสมือนการขับรถ ที่คุณเร่งเครื่องด้วยการเหยียบคันเร่ง พร้อมกับเหยียบเบรกไปด้วยพร้อมๆกัน ซึ่งก็แน่นอนว่า คุณย่อมไม่มีทางไปถึงจุดหมายได้ และต่อไปนี้ คือรูปแบบของการอธิษฐาน ที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการสำแดงผลในชีวิต รูปแบบที่หนึ่ง การร้องขอพร้อมความรู้สึกขาดแคลน หรือมีพื้นฐานมาจากความกลัว บ่อยครั้งที่เราร้องขอสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง การมีสุขภาพที่ดี หรือความสัมพันธ์ที่ดี หากแต่ภายในใจลึกๆแล้ว กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ว่า เรายังขาดหรือยังไม่มีในสิ่งนั้น เรากลัวว่าจะไม่ได้ในสิ่งนั้น หรือกลัวว่าจะสูญเสียในสิ่งที่เรามีอยู่ไป คุณลองทบทวน ถึงคำอธิษฐานทั่วไปในตัวอย่างนี้ ขอให้ไม่เป็นหนี้ พลังงานหลักที่คุณกำลังส่งออกไปก็คือ การเป็นหนี้ เพราะมันคือสิ่งที่คุณกำลังกังวล กำลังกลัว เป็นสิ่งที่คุณให้ความสนใจ หรือกำลังโฟกัส ซึ่งไม่ใช่อิสรภาพทางการเงิน เมื่อคุณพูดว่าขออย่าให้ป่วย ในใจลึกๆของคุณ คือความกลัวที่จะป่วย พลังงานที่คุณโฟกัสก็คือความเจ็บป่วย ดังนั้นคุณกำลังส่งคลื่นความถึกของความเจ็บป่วยออกไป ไม่ใช่การมีสุขภาพที่ดี กฎแห่งแรงดึงดูด ไม่ได้เข้าใจความหมายของการปฏิเสธ เช่นคำว่า ไม่ หรือห้าม มันตอบสนองต่อแก่นแท้ของพลังงาน ที่เราให้ความสำคัญในเรื่องนั้นๆ และไม่ว่าจะใช้คำพูดด้านนอกสวยหรูเพียงใด จักรวาลก็จะสะท้อนการขาดแคลนกลับมา ซึ่งเป็นความถี่ของพลังงานเบื้องหลังสิ่งนั้น คืนกลับมาให้เรามากขึ้น และนี่เองก็คือกับดักสำคัญ ที่หลายคนติดอยู่โดยที่ไม่รู้ตัว รูปแบบที่สอง การอธิษฐานขอ พร้อมความลังเลสงสัย หรือความไม่เชื่อ นี่คืออีกจุดหนึ่งสำคัญ ที่ทำให้คำอธิษฐานไม่เป็นจริงมากที่สุด เราอาจใช้จิตสำนึกในการตั้งความปรารถนาของเราอย่างชัดเจน หากแต่จิตใต้สำนึกของเรา ยังคงมีความลังเลสงสัย ความไม่แน่ใจ หรือมีความเชื่อจำกัดที่ว่า สิ่งนั้นมันจะเป็นไปได้อย่างไร มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก และเมื่อเบื้องหลังเป็นอย่างนี้ การต้านทานทางพลังงานก็จะเกิดขึ้น คุณเคยมีความรู้สึกเบื้องหลัง ที่อยู่ในคำพูดเหล่านี้หรือไม่ ฉันเป็นคนมั่งคั่งทางด้านการเงิน หากในใจลึกๆกลับซ่อนเอาไว้ว่า ฉันไม่เชื่อจริงๆหรอกว่าฉันจะทำได้ หรือฉันอยากหายป่วยนะ แต่หมอก็บอกว่ามันรักษายาก แม้จะยังไม่มีคำพูดที่รังสรรค์ออกมา เพื่อเป็นข้อโต้แย้งอย่างไร แต่ความรู้สึกที่แสดงถึงความไม่แน่ใจ นั่นแหละคือพลังงานความถี่ที่แท้จริง ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่า ความเชื่อของเราไม่ได้เป็นเพียงความคิดลอยๆ แต่มันฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างของสมอง และระบบประสาทของเรา โดยเมื่อความคิดคือสิ่งที่เราขอ และความรู้สึกคือสิ่งที่เราเชื่อ เกิดความไม่สอดคล้องกันแล้ว ร่างกายของเราก็จะส่งสัญญาณที่สับสนออกไป และจักรวาลก็ไม่สามารถตอบรับได้อย่างเต็มที่ เพราะพลังงานที่ส่งออกไปนั้น มีความผสมปนเป ไม่สอดคล้อง และขัดแย้งกันเองแล้วตั้งแต่ต้น รูปแบบที่สาม การพยายามที่จะควบคุมวิธีการ ที่สิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นมากเกินไป คนเรามักจะคอยกำหนดว่า สิ่งที่ปรารถนานั้น จะต้องมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้น เช่น ฉันต้องได้เงินก้อนนี้จากงานนี้ ฉันจะต้องได้คู่ชีวิตแบบนี้เท่านั้น และจริงอยู่ที่ว่า การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่การยึดติดกับวิธีการมากจนเกินไป คือการทำให้เกิดข้อจำกัดในขีดความสามารถของจักรวาล ด้วยปัญญาแห่งจักรวาล และทางออกแห่งความเป็นไปได้อันไม่จำกัด ซึ่งเหนือกว่าการจินตนาการของเราแล้ว การพยายามที่จะไปควบคุมวิธีการ ก็เหมือนกับการสั่งให้ช่างก่อสร้าง สร้างปราสาทในฝัน แต่เราก็พยายามที่จะไปกำหนดทุกอย่าง แม้กระทั่งวิธีการตอกตะปูทุกตัว ซึ่งนั่นเองที่เป็นการจำกัดความคิดสร้างสรรค์ และประสิทธิภาพของผู้ก่อสร้าง เมื่อเรายึดติดกับวิธีการที่มากจนเกินไป เรากำลังปิดกั้นช่องทางและโอกาสอื่นๆ ที่อาจจะดีกว่าที่เราจินตนาการไว้ก็เป็นได้ และเมื่อตอนนี้ เราได้ตระหนักถึงรูปแบบของการอธิษฐาน ที่สร้างความผิดพลาดให้กับเราแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็คือการเรียนรู้วิธี ที่จะปรับจูนพลังงาน และจิตสำนึกของเรา ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ปรารถนาอย่างแท้จริง และนี่คือแนวทางการอธิษฐานจิตที่ถูกต้องและทรงพลัง ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนคุณ จากผู้ร้องขอให้ไปสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ หนึ่ง ชัดเจนในความปรารถนาอย่างละเอียด แต่ไม่ยึดติดในวิธีการ เริ่มต้นด้วยการกำหนดสิ่งที่ต้องการอย่างละเอียด และอย่างเป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุด แทนที่จะบอกว่า ฉันอยากมีความสุข ให้จินตนาการถึงสถานการณ์ ที่จะทำให้คุณมีความสุขนั้นจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น ฉันต้องการมีรายได้หนึ่งแสนบาทต่อเดือน จากการทำในสิ่งที่รัก ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม และมีอิสระอย่างเต็มที่ โดยหัวใจสำคัญนั้นก็คือ เมื่อคุณมองเห็นภาพสุดท้ายอย่างชัดเจนแล้ว ให้ปล่อยวางวิธีการที่สิ่งนั้นจะมาถึง โดยปล่อยให้จักรวาล ซึ่งมีความชาญฉลาด และทรัพยากรอันไร้ขีดจำกัดนั้น เป็นผู้จัดการนำพาสิ่งนั้นมาให้คุณ ในรูปแบบที่ดีที่สุด และเหมาะสมที่สุด สอง รู้สึกถึงการได้รับสิ่งนั้นแล้ว นี่คือแก่นสำคัญที่สุดของการสร้างคลื่นความถี่ที่เข้ากัน กับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องฝึกฝนการนำพาตัวเอง ให้เข้าสู่สภาวะทางอารมณ์ และความรู้สึก ราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้น ได้เกิดขึ้นเป็นจริงแล้วในปัจจุบัน คุณลองจินตนาการดูว่า หากคุณปรารถนาความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน คุณจะรู้สึกอย่างไร เมื่อได้รับมันมาแล้ว คุณจะเดินอย่างไร คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร คุณจะเป็นคนคนนั้น ที่มีลักษณะเป็นคนอย่างไร ดรโจ ดิสเพนซาได้เน้นย้ำเรื่องนี้อย่างมาก ในหนังสือ Becoming Supernatural ว่า การสร้างสมองใหม่และจิตใจใหม่นั้น ไม่ได้เกิดจากการคิดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรู้สึกถึงความเป็นจริงในอนาคตนั้นๆ โดยเมื่อเราสามารถดำรงอยู่ในสภาวะอารมณ์ของสิ่งที่เราปรารถนาได้ สมองของเราก็จะเริ่มสร้างแผนที่ทางประสาทที่สอดคล้องกับความเป็นจริงนั้น และในระดับควอนตัม สนามพลังงานรอบตัวเราก็จะเริ่มจัดเรียงตัวกัน เพื่อสะท้อนภาพนั้นกลับมา และนี่ก็คือการเปลี่ยนจากความหวังไปสู่ความเชื่อที่มั่นคง โดยมีเทคนิคที่สามารถช่วยในกระบวนการนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น การทำสมาธิแบบจดจ่อ ที่ให้คุณสร้างจินตภาพถึงผลลัพธ์สุดท้ายอย่างมีชีวิตชีวา การเขียนบันทึกประจำวันในอนาคต โดยเขียนราวกับว่า ความปรารถนาของคุณเกิดขึ้นแล้ว ขจัดความต้านทาน และปรับเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัด คุณต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความคิดเชิงลบ ความลังเลสงสัย หรือความกลัวที่ผุดขึ้นมา เมื่อคุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเมื่อความคิดเหล่านี้ปรากฏขึ้น ให้รับรู้ถึงมันโดยไม่ตัดสิน และเลือกที่จะเปลี่ยนโฟกัส จากสิ่งที่ไม่อยากได้ ไปสู่สิ่งที่อยากได้ อาศัยการฝึกฝนซ้ำๆ ร่วมกับการใช้ถ้อยคำย้ำจิต หรือคำยืนยันเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ เช่น ฉันมีอย่างเหลือเฟือ หรือฉันคู่ควรกับความรักที่แท้จริง ซึ่งจะช่วยปลูกฝังความเชื่อใหม่ ลงไปในจิตใต้สำนึกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ฝึกฝนความกตัญญูรู้คุณอย่างสม่ำเสมอ ความรู้สึกขอบคุณ เป็นหนึ่งในคลื่นความถี่ที่สูงที่สุด และทรงพลังที่สุด มันช่วยยกระดับพลังงานของคุณ ให้อยู่ในสภาวะของการมีเหลือเฟือ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่เดียวกัน กับสิ่งที่คุณปรารถนา โดยเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ คุณจะอยู่ในสภาวะที่เปิดรับ และมองเห็นสิ่งดีๆรอบตัวมากยิ่งขึ้น วิธีการฝึกปฏิบัติการขอบคุณ เช่น การลองเขียนบันทึก ถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ทั้งสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และที่สำคัญ คือการขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว โดยที่การทำเช่นนี้ จะเป็นการยืนยันความเชื่อของคุณต่อจักรวาล สี่ เปิดใจรับแรงบันดาลใจ และลงมือทำอย่างเป็นธรรมชาติ นี่ไม่ใช่การอธิษฐานแล้วนั่งรอเฉยๆ แต่เป็นการเชื่อมั่น และเปิดรับโอกาสที่จักรวาลจะส่งมาให้ เมื่อจิตของเราอยู่ในสภาวะที่สอดคล้องกับความปรารถนา จักรวาลจะส่งสัญญาณ แรงบันดาลใจ หรือโอกาสต่างๆมาให้ ให้เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ โดยสิ่งที่สำคัญก็คือ จงเชื่อใจในสัญชาตญาณเหล่านั้น และลงมือทำตามแรงกระตุ้นอย่างเต็มที่ แม้ว่าในบางครั้ง อาจดูไม่สมเหตุสมผลในตอนแรก หากแต่ว่าบ่อยครั้ง นั่นคือหนทางที่จักรวาลเลือกใช้ ในการนำพาสิ่งที่คุณต้องการมาให้ สุดท้ายนี้ การอธิษฐานจิตนั้น จึงไม่ใช่แค่การร้องขออย่างสิ้นหวัง แต่เป็นการร่วมสร้างสรรค์กับจักรวาล ผ่านพลังงานแห่งความคิด ความรู้สึก และความเชื่อของเรา นั่นเพราะว่าคุณ คือผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง และพลังในการสร้างสรรค์นั้น ก็เริ่มต้นที่ภายในของคุณเอง และเมื่อใดที่คุณได้เข้าใจ และประยุกต์ใช้กฎแห่งจักรวาลได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับจูนคลื่นความถี่ภายใน ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ปรารถนาแล้ว คุณจะค้นพบว่า การสำแดงผลลัพธ์ที่เคยเป็นเพียงความฝันนั้น สามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตของคุณ ขอให้คุณก้าวข้ามกรอบความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับการขอ การอธิษฐาน และเริ่มปรับเปลี่ยน วิธีการอธิษฐานจิตของคุณตั้งแต่วันนี้ เพื่อการเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ ที่คุณได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ และคู่ควรกับคุณได้อย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน My Manifest สวัสดีครับ